ถึงจะร้อนก็จะไป ยายเข้าวัดแล้วร้อน โอเค เพชรก็โอเคกันแล้วก็จะไปกางเต็นท์อ่ะไปตรงไหนวะ เราแอบไปอยู่ใกล้ๆกันไป ไปเพชรไป อีเถื่อน เพชรไม่ไปนะพี่เพชรไม่ไป ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพอุ้ยกินข้าว จะได้ผัวแกไม่เอา แก้วไม่เอา กินข้าวกับปลากระป๋องยังอร่อยเลยคิดดู เดี๋ยวไปเดินห้างสักหน่อยหาซื้อผงซักฟอก อ๋อไม่ไป ไม่ไปโอ้อะไรไม่ไป ไม่ไปมันจะรีบไปไหนกันนั่งหนีนั่งหนาร้อยมันสิ้นเดือนก่อนไหม ไม่อยากจะพูดเลยนะเนี่ย ด่าเลยอ่ะ คนนู้นก็จะไปคนนี้ก็จะไปอะไรไหน รอดูความสำเร็จกันก่อนเตี้ย จะรีบไปไหน เธอไม่ต้องกลัวหรอกว่าเธอจะได้เห็นฉันบ่อยๆอ่ะเดี๋ยว รำคาญฉันขนาดนั้นเลยเหรอเกี่ยงกันอยู่เกี่ยงกันไปอยู่อุตส่าห์จะไม่ด่าแล้วนะ เกี่ยงกันจริงๆจังๆเลยมันอะไรกันนักหนา อุตส่าห์จะไม่ด่าเดือนนี้เดือนวันเกิด เดี๋ยว โดนแน่เลย ลากหูกลับมาจะไปถล่มห้องยายคำหนูแหละเยอะ ลองไปสิจะไปถล่มห้องยายคำให้ดู ลองไปจะไปถล่มห้องยายคำให้ดูจะวางระเบิดตุ้มตามเลยอะ ท่าแท้ <laughs> ท่าแท้อะไรโป เดี๋ยวโปจะโดน แม่ อีกไม่กี่วันก็จะประสบความสำเร็จอยู่แล้วพวกเธอไม่อยากจะ เห็นฉันประสบความสำเร็จหรือไง ไม่มีหรอกนะยายบ้าๆแบบนี้ไม่มีหรอกนะ ไปหาดูเลยช่องไหนมีมาบอกด้วย ช่วงนี้สับสนเนาะเดี๋ยวก็แก้วเดี๋ยวก็ยายเนาะสับสนสับสน ช่วงหลังๆมีคนแก่มาคุยด้วยเนาะก็แก้วอ่ะแก้ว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  อยากเป็นแก้วกับเขาบ้างเนาะเป็นยายหลาย กินผักหมดถุงเลย หิวมาก คันแลนอะไรเนี่ย คลิปใหม่คันแลน แม่ลุงแอปด้วยนะ แต่แอปพูดยิงแก้วมันก็ดีนะมันก็น่ารักดี ให้เป็นแก้วบ้างเถอะ อะไรตาเสืออะไร เข้ามาไปงานศพอะไร แล้วก็ไป ตาเสือนี่คืออะไร ยายหัดร้องเพลงหนึ่งให้ฟังหน่อยเพลงอะไร เพลงอะไร